ทุกคน เอาละครับ ตอนนี้เราเนี่ยทำการ มาเล่นเกม Blox Fruits นะครับ และยินดีต้อนรับสู่สู่ซีรีส์ลงไปเรื่อย อี พี หนึ่งนะครับผมซีรีส์นี้
เฮ้ยไม่ใช่ นี่บล็อก
ใช่ชีซีรีส์ลงไปเรื่อย อี พี หนึ่งนะครับเป็นซีรีส์ที่ผมไม่รู้ทำอะไร วันนี้ผมจะช่วยน้องสัก quest หนึ่งลองดู quest เดียวพอ เดี๋ยวผมจะช่วยคุณฟาร์มของ โอเค คุณทางผม
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงกำลังไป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 
คลิปมันยาวไม่ได้นะเฮ้ย คุณรีบหน่อย
กำลังรีบไปกำลังรีบไปกำลังรีบ
กำลังรีบฟาร์มมาสิ แดดมา
เร็ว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 
เร็วเลย แดดมาเลย ก็เดี๋ยวผมจะทำให้น้องเรื่อยๆนะ เดี๋ยวปุ๊บ ทางนี้ทางนี้ทางฉันตามฉันมาทุกครั้ง
อยู่ไหนอะ
อยู่นี่
อยู่ที่ไหนอยู่ไหน
เดี๋ยวตรงมา
เห็นแล้วฮะ
ค่ะ จัดการนะ ถ้าครบหนึ่ง quest แล้วเราจะนั่งอาปิดคลิปด้วยกัน เพราะ เพราะมันไม่ได้ลงคลิปนานอ่ะ อืม อ๋อถ้าถามว่าผมไปเล่นตอนไหน ผมแอบเล่น <laughs> โอเค มาตามฉันมานะ หนึ่งหนึ่ง จัดการเลย ค่ายตัวสีเลือดแดงอ่ะ
มาฉันเรียกแล้ว
ใช้ไฟ ยังมี นี่คือสิ่งที่ตูทำมาตูไม่มีคลิปอะไร ซีรีส์ นี่ลงไปเรื่อย อี พี หนึ่ง มี อี พี มีเยอะแน่เพราะไม่รู้จะทำอะไร ผมบอกเลยนี่น่าจะเป็นซีรีส์ที่ อี พี เยอะที่สุดในช่อง และเลิกใช้หมัด โอเคแกได้กี่ตัว
ฉันได้ห้าตัวละ
โอเคอีกสามตัวเราปิดคลิปกันนะ ไม่มีอะไรทำ หาลงคลิปให้ทุกคนไม่ห่างเกินไป น่าจะทำผมจะพยายามลงคลิปให้ทีที่สุดที่จะทำได้ย้ำว่าเท่าที่จะทำได้นะ
ก็บางทีก็ขี้เกียจตัดต่อมั่งนะครับผมก็
ไม่ได้ตัดต่อ
นั่นแหละ
มาตามมา
ขี้เกียจอัดคลิปมั่งไม่ไม่ว่าลงคลิปมั่งนะครับผม
ตามมานี่ โอเคตามมานี่เฮ้ย โอเค ไปต่อเลยครับผมนี่ ก็บี โอเคข้าม แกอัพ Blox Fruits จริงปะเนี่ย
อัพมา
นี่แหละ โอเค เลิกฆ่ามันด้วยหนังสติ๊กซะ ไอ้นี่เก็บมาคุณ quest เสร็จอย่างนะ
ยัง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 แค่เวลขึ้น ตัวสุดท้ายนะ
มา โอ้โหสุดท้ายของคลิปนี้ มา มาคุณเล็ง คุณเล็งไม่โดนได้ยังไงเนี่ย เฮ้ย คุณนู้นน่ะคุณทำ quest ดิ
คุณคุณพ่อพ่อมันพ่อพ่อมันมาหาฉันที ฉันจะได้ปิดคลิปได้อย่างงามเลย
ใช่ค่ะ โอเคมา
เอาล่ะ
อ้าวเย่นะผมก็โอเคนะครับ มานั่งมายืนข้างๆข้างๆสิโอ้โหไปไหนเนี่ย
ก็นะครับ
จะไปไหนเนี่ยโอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะ ขอให้แค่ไม่ห่างหายพอครับสวัสดีครับ เอ่อมีแค่นี้แหละ บายบาย